อ่ะมากันที่คดีอาชญากรรมดีกว่า
อุ้มเยาวชนวัย สิบหก ยังจำกันได้ใช่ไหมคะคดีนี้
เมื่อวานเราขยับเราเขย่าขวดไปรอบหนึ่งที่จริงเราเขย่าไปสองรอบเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องบ่ายเมื่อวันศุกร์ที่สิบหกกันยา
อืม
ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
มากับรถสองคัน
ค่ะ
บุกไปอุ้มน้องฟลุกอายุแค่สิบหก
อืม
ฟลุกเนี่ยเป็นม้าของแก๊งเว็บพนันออนไลน์
อืม ค่ะ
เอากันชัดๆบุกไปอุ้มน้องฟลุกซึ่งเป็นม้าอายุแค่สิบหกจากหน้าร้านซ่อมจยยชื่อร้านช่างน็อต
ม้าก็คือไปเปิดบัญชีอืม อืม ค่ะ
แถวๆปากเกร็ดนนทบุรีอุ้มหายไปเลยอุ้มตอนบ่ายๆ
อุ้มหายไปหลายชั่วโมง
พอตกกลางคืนตำรวจมาบอกคุณตา
ค่ะ
ของฟลุก
อืม
เจอละหมดสภาพอยู่ข้างทางแถวๆมอเตอร์เวย์ลาดกระบัง
ถูกเอาไปทิ้งไว้ที่มอเตอร์เวย์แหละ อืม
ประมาณนั้นจริงๆนะเราฟันธงตั้งแต่วันแรกชายฉกรรจ์กลุ่มที่บุกไปอุ้มน้องฟลุกก็คือแก๊งเว็บพนันออนไลน์
อืม
ขณะเดียวกันเราก็ฟันธงไปแล้วนะฟลุกเป็นม้าของแก๊งพนันออนไลน์ประเด็นที่เขาอุ้มกันมันเป็นเรื่องของการสั่งสอน
อืม
เรื่องของเรื่องม้าบังอาจอมเงินแก๊ง
เออ ใช่แล้ว
ต้องสั่งสอนสั้นๆเลยนะ
เออ แค่นี้แหละ
และวิธีอมเงินไม่ยาก
ประเด็นแค่นี้แหละ อืม
ไปบอกกับธนาคารยกเลิกบัตรเครดิต
บัตร เอทีเอ็ม
ที่ทางแก๊งเว็บพนันออนไลน์เขายึดเอาไว้
ค่ะ
จากนั้นก็ใช้แอปของธนาคารนั้นๆดึงเงินออกมา
ดึงเงินออกมา อืม
ดึงออกมาสามแสนกว่าสามแสนห้ากลมๆสามแสนห้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เกือบเกือบสามแสนห้าค่ะ อืม
ว่ากันว่าทำเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
ใช่ นั่นแหละที่ที่ต้องมาเอาคืนนั่นแหละ
ดังนั้น
แก๊งเนี้ยเขาว่าอืม
ดังนั้น จึงเกิดปฏิบัติการสั่งสอน
อุ้มไปสั่งสอน
เอาละครับ
อืม
ปรากฏว่าหลายต่อหลายคนได้เชื่อกันสนั่นหวั่นไหวจริงหรือเปล่าแก๊งพนันออนไลน์ใช่หรือไม่อย่าเพิ่งไปฟันธงอย่าเพิ่งไปขีดเส้นใต้ประธานโทษที่นี่ฟันธง
เออ เออ แล้วบอกด้วยเว็บไหน
เอาเพจหมายเลขเอ ขึ้นจอไอ้แก๊งอุ้มแก๊งนี้ไอ้ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้มันเป็นมือของเว็บพนันออนไลน์ที่มีชื่อว่า
นี่เลย
BETFLIX Fun
เออ
BETFLIX Fun โอเคนะ
ค่ะ อืม
ถามว่าไอ้ BETFLIX Fun เนี่ย
ใครเป็นเจ้าของ
มันเป็นแฟรนไชส์ที่ซื้อแฟรนไชส์จาก master แฟรนไชส์คนไหนในประเทศไทยกระซิบให้ก็ได้ซอโซ่
อืม อ่า
นะ
อืม
อยากจะปราบพนันออนไลน์ไม่ยาก
พนันออนไลน์ให้ได้ผล
จับสาม master แฟรนไชส์ทางด้านเว็บพนันออนไลน์เข้าคุก
อืม
จับไปปล่อยเกาะก็ได้
อืม
รับรอง
จบ
โล่งเลย
หมดเลยเหรอ
ประเทศไทยก็มีสาม master แฟรนไชส์แต่เดี๋ยวนี้มันมันมีมือของซูเปอร์แฟรนไชส์จากต่างประเทศจากปอยเป็ดจากนาคาพนมเปญจากใครต่อใคร
อืม ไหลเข้ามา
ไหลเข้ามาหากินในประเทศไทยด้วยนะ
เออ สยายปีกเข้ามา
และไอ้มือคนนั้นเป็นผู้หญิงนะและผู้หญิงคนนั้นก็นั่งอยู่ในกันมาที่แหม
อืม
นั่งอยู่ในรัฐสภาประเทศไทยด้วย
อ่ะ มีตำแหน่งแห่งหนมีตัวตน
เอา เอาก็ให้มันทะลุนะ
ค่ะ
เมื่อเราฟันธงไปแล้วว่าไอ้แก๊งอุ้มเนี่ยมันเป็นแก๊งเว็บพนัน BETFLIX
อืม
เปิดซะเลย มันของใครวะใครซื้อแฟรนไชส์มาเปิด
อืม เออ
BETFLIX วะ
อ่ะใครเจ้าของจริงๆ
เมื่อวานเราเปิดหน้าสี่หุ้นส่วนเว็บพนัน
เปิดไปหนึ่ง
BETFLIX ไปแล้วใช่ไหมครับ
เปิดไปหนึ่งค่ะ
เราเปิดไปแค่หนึ่งก็คือเสี่ยเคนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเมื่อวาน
แล้วเราสัญญาว่าเราจะเปิดวันละคนใช่ไหม
แล้ววันนี้เราก็จะเปิดคนที่สอง
คนที่สองเสี่ยก๊ก
อืม เสี่ยก๊ก
เสี่ยก๊ก
อืม
พรุ่งนี้ถ้าใจถึง
จะเปิดอีกใช่ไหม
จะเปิดคนที่สาม
ไม่เปิดไปเลยล่ะ สามสี่สุดๆไปเลย
ใจเย็นๆ
<laughs>
ถึงทุกวันนี้จะออกจากบ้านก็ต้องดูหน้าดูหลังแล้วนะ
โอเค รับทราบค่ะ อ่ะ เปิดไปสองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอวัดใจนะ
นะโอเค
จะเปิดอีกสองไหม
ถามกันต่อว่าเสี่ยเคนกับเสี่ยก๊ก volume ของทั้งคู่คือคือคือไอ้เว็บพนันเนี่ย
อืม
มันต้องมี หัวใจของมัน
กองบัญชาการ
หัวใจของมันเนี่ยมันจะต้องมีส่วนที่เป็นงานหลังบ้าน
ค่ะ
มีเซิร์ฟเวอร์มี
คอมพิวเตอร์
อะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
อืม
อ่ะโอเค
เซิร์ฟ
บอกเลยนะ
เซิร์ฟเวอร์อยู่แถวไหนคะ
BETFLIX หลังบ้านของเฟดของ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  BETFLIX อยู่แถวๆเนี้ยไม่
แถวๆเนี้ย
ไม่ได้ไกลไปจากรัชดาภิเษกถนนลาดพร้าวในย่านนี้แหละ
ใช่
รู้ด้วย
อยู่ซอยไหน
พอแล้ว โอเคนะ
<laughs> เอาเท่านี้นะ